คุณเคยสงสัยไหมว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปได้หรือไม่ หรือมนุษยชาติกำลังถึงขีดจำกัดของอายุขัยแล้ว งานวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet ทำให้ทั้งโลกต้องตกตะลึง อัตราการเพิ่มขึ้นของอายุขัยของมนุษย์กำลังชะลอตัวลง แม้แต่ในประเทศที่ก้าวหน้าที่สุด แล้วเกิดอะไรขึ้น เราเดินทางมาถึงทางตันของการมีชีวิตยืนยาวแล้วหรือ หรือยังมีอะไรลับๆ ที่รอให้เราค้นพบ มาหาคำตอบไปพร้อมกับเราตอนนี้เลย เพราะคำตอบนี้ไม่เพียงเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อสุขภาพ แต่ยังอาจเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งชีวิตได้
ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อน อายุขัยเฉลี่ยคืออะไร มันคือจำนวนปีโดยเฉลี่ยที่คนคนหนึ่งคาดว่าจะมีชีวิตอยู่ โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น การแพทย์สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิต ในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา มนุษยชาติได้ก้าวหน้าอย่างมาก จากศตวรรษที่ สิบเก้า ที่อายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี มาถึงตอนนี้ในหลายประเทศ เช่น นอร์เวย์หรือสวีเดน ตัวเลขนี้แตะใกล้ แปดสิบห้า ปีแล้ว นั่นเป็นเพราะความก้าวหน้าในด้านการแพทย์สุขอนามัย และโภชนาการ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ อัตราการเพิ่มขึ้นของอายุขัยกำลังชะลอตัวลง โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ตามงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet
งานวิจัยนี้นำโดยทีมผู้เชี่ยวชาญจากสหราชอาณาจักร ได้วิเคราะห์ข้อมูลจาก สิบสี่ ประเทศในยุโรป รวมถึงฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน และนอร์เวย์ ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด อายุขัยเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉลี่ย สองถึงสาม ปีต่อทศวรรษ แต่หลังจากปี สองพันสิบเอ็ด ตัวเลขนี้แทบจะหยุดนิ่ง เพิ่มขึ้นเพียงประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ปีต่อทศวรรษในหลายพื้นที่ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มนุษย์ได้ถึงขีดจำกัดทางชีวภาพ ซึ่งเป็นข้อจำกัดตามธรรมชาติที่ร่างกายไม่สามารถก้าวข้ามได้แล้วหรือ คำตอบคือยังไม่แน่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเรายังมีโอกาสที่จะมีชีวิตยืนยาวกว่านี้ แต่ปัญหาอยู่ที่วิถีชีวิตของเรา
แล้วอะไรทำให้อัตราการเพิ่มอายุขัยชะลอตัวลง มีสาเหตุหลัก สาม ประการ ประการแรกโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็ง และเบาหวาน กำลังเพิ่มขึ้น ประการที่สอง วิถีชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพ รวมถึงการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง และการขาดการออกกำลังกาย ประการที่สาม ปัญหาสังคม เช่น ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาพยาบาล และความกดดันจากชีวิตสมัยใหม่โดยเฉพาะในบางประเทศอย่างสหราชอาณาจักร ปัญหาโรคอ้วนกำลังกลายเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ ที่ทำให้ความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่เราเคยทำได้ต้องถอยหลังลง การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็มีส่วนทำให้สถานการณ์แย่ลง แต่ก็ไม่ใช่สาเหตุหลัก
สิ่งที่น่าสนใจคือไม่ใช่ทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ในนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์ก อายุขัยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้องขอบคุณนโยบายสาธารณสุขที่เข้มแข็ง ตัวอย่างเช่น พวกเขาลงทุนอย่างมากในการให้ความรู้ด้านสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพและออกกำลังกาย ในขณะที่ในบางพื้นที่ การขาดการดำเนินการจากรัฐบาลและพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมกำลังทำให้เราต้องจ่ายราคา
ตอนนี้ลองหยุดสักครู่แล้วถามตัวเอง คุณกำลังทำอะไรเพื่อปกป้องสุขภาพของตัวเอง อาหารที่คุณกินช่วยให้คุณมีชีวิตยืนยาวขึ้น หรือกำลังทำให้คุณแก่เร็วกว่าเดิมโดยไม่รู้ตัว ลองแชร์ในคอมเมนต์เกี่ยวกับนิสัยที่ดีต่อสุขภาพที่คุณกำลังทำอยู่ หรือการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากลอง เราอยากฟังเรื่องราวของคุณมาก
จากส่วนก่อนหน้า เราได้รู้ว่าอัตราการเพิ่มอายุขัยของมนุษย์กำลังชะลอตัวลง โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แต่ลองเจาะลึกกว่านี้ อะไรกำลังเกิดขึ้นจริงๆ มีศัตรูที่มองไม่เห็น สาม ตัวที่กำลังขัดขวางการเดินทางสู่การมีชีวิตยืนยาวของมนุษยชาติ มาสำรวจศัตรูแต่ละตัวไปพร้อมกัน และที่สำคัญกว่านั้น วิธีที่เราจะเอาชนะมันได้
ศัตรูตัวที่หนึ่ง โรคเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็ง และเบาหวาน ไม่ใช่แค่ชื่อที่คุ้นเคยในสื่อ แต่ยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อายุขัยสั้นลง จากงานวิจัยของ The Lancet ในหลายประเทศยุโรป อัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลังจากลดลงมาหลายปี ทำไม เพราะความกดดันจากชีวิตสมัยใหม่ทำให้เกิดความเครียด ซึ่งส่งผลให้ความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลพุ่งสูงขึ้น มะเร็งในทางกลับกันมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิต ตั้งแต่มลพิษในเมืองไปจนถึงอาหารแปรรูป ส่วนเบาหวานชนิดที่สอง ซึ่งมักมาพร้อมกับโรคอ้วนกำลังแพร่ระบาดราวกับคลื่นใต้น้ำ โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้ว
ศัตรูตัวที่สอง วิถีชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ลองพูดตามตรง คุณกินมันฝรั่งทอด หรือดื่มน้ำอัดลมไปมากแค่ไหนในสัปดาห์ที่ผ่านมา อาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาล ไขมันอิ่มตัว และอาหารแปรรูปพิเศษ กำลังกลายเป็นพันธมิตรของโรคเรื้อรัง งานวิจัยระบุว่าในสหราชอาณาจักร อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อายุขัยเพิ่มขึ้นช้ากว่าในนอร์เวย์หรือสวีเดน ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราหลายคนใช้เวลาหลายชั่วโมงนั่งหน้าจอ ขาดการเคลื่อนไหว ทำให้ร่างกายเหมือนขึ้นสนิมตามกาลเวลา การนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยขึ้น ยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และเร่งกระบวนการชรา
ศัตรูตัวที่สาม ระบบสาธารณสุขและความเหลื่อมล้ำในสังคม ไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพสูง ในบางประเทศความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ทำให้หลายคนไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือซื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ นอกจากนี้นโยบายสาธารณะในบางพื้นที่ยังไม่เข้มแข็งพอที่จะจัดการกับปัญหา เช่น โรคอ้วน หรือส่งเสริมการออกกำลังกาย ตัวอย่างเช่นในนอร์เวย์ รัฐบาลสนับสนุนโปรแกรมกีฬาชุมชน และการศึกษาด้านโภชนาการตั้งแต่ในโรงเรียน ขณะที่หลายประเทศยังคงติดขัดกับแคมเปญโฆษณาอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ
ลองถามตัวเอง ในสามศัตรูนี้ คุณคิดว่าตัวไหนกำลังส่งผลต่อคุณมากที่สุด เป็นเรื่องอาหาร ขาดการออกกำลังกาย หรืออาจเป็นความเครียดจากชีวิต ลองแชร์ในคอมเมนต์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนเพื่อปรับปรุงสุขภาพของคุณ เราอยากรู้ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน
วิธีแก้ปัญหาในทางปฏิบัติ ทำอย่างไรให้มีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีขึ้น ตอนนี้ ข่าวดีคือเราไม่ต้องยอมจำนนต่อศัตรูเหล่านี้ จากงานวิจัยและประสบการณ์ในทางปฏิบัติ เราจะแชร์สี่ขั้นตอนง่ายๆ แต่ได้ผลอย่างมาก ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อยืดอายุขัยและมีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้น
ขั้นตอนที่หนึ่ง กินอย่างฉลาด คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ แต่ให้เลือกอาหารจากธรรมชาติ แทนที่จะกินขนมหรืออาหารทอด ลองเพิ่มผักใบเขียว ผลไม้ และถั่วลงในมื้ออาหาร เคล็ดลับเล็กๆ ลองใช้กฎจานสีรุ้ง ทุกมื้อควรมีผักหรือผลไม้อย่างน้อยสามสี เช่น แครอทสีส้ม บรอกโคลีสีเขียว และมะเขือเทศสีแดง นี่ไม่เพียงดีต่อสุขภาพ แต่ยังทำให้มื้ออาหารน่าสนใจยิ่งขึ้น งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง และน้ำตาลต่ำสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ขั้นตอนที่สอง เคลื่อนไหวทุกวัน คุณไม่ต้องไปยิมหรือวิ่งมาราธอน แค่เดินเร็ว สามสิบ นาทีต่อวันก็ช่วยเสริมสร้างสุขภาพหัวใจและปรับปรุงอารมณ์ได้ ถ้าคุณยุ่ง ลองออกกำลังกายสั้นๆ เช่น กระโดดเชือกหรือท่าแพลง สิบ นาที ในสวีเดน หลายคนปั่นจักรยานหรือเดินไปทำงาน ซึ่งทั้งประหยัดและดีต่อสุขภาพ ค้นหากิจกรรมที่คุณชอบ เพราะสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ
ขั้นตอนที่สาม จัดการความเครียด ความเครียดคือฆาตกรเงียบที่ทำร้ายอายุขัย ลองเทคนิคอย่างการนั่งสมาธิ หายใจลึกๆ หรือใช้เวลา สิบ นาทีต่อวันทำสิ่งที่คุณรัก เช่น อ่านหนังสือหรือฟังเพลง งานวิจัยในเดนมาร์กพบว่าคนที่ฝึกสติเป็นประจำจะมีระดับความดันโลหิตที่คงที่มากกว่า และมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยลง
ขั้นตอนที่สี่ เชื่อมโยงกับชุมชน การมีชีวิตยืนยาวไม่ใช่แค่การมีสุขภาพดี แต่ยังต้องมีความสุขด้วย คนที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีมักจะมีอายุยืนยาวกว่า เพราะพวกเขาได้รับการสนับสนุนทางจิตใจ ใช้เวลากับครอบครัว เพื่อน หรือเข้าร่วมชมรมชุมชนในนอร์เวย์ โปรแกรมชุมชน เช่น คลาสสอนทำอาหารเพื่อสุขภาพ หรือกลุ่มเดินออกกำลังกาย ช่วยให้ผู้คนไม่เพียงมีสุขภาพดี แต่ยังรู้สึกผูกพันมากขึ้น
เราขอท้าให้คุณลองหนึ่งในสี่ขั้นตอนนี้ในสัปดาห์หน้า อาจจะเป็นการเพิ่มผักในมื้อเย็นเดิน สิบห้า นาทีทุกวัน หรือโทรหาเพื่อนเก่า ลองแชร์ในคอมเมนต์ว่าคุณเลือกขั้นตอนไหนและรู้สึกอย่างไรหลังจากลอง ใครจะรู้คุณอาจสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งชุมชนได้ เราได้รู้ว่าอัตราการเพิ่มอายุขัยกำลังชะลอตัวลงในหลายพื้นที่ แต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่มีชะตากรรมเดียวกัน ลองมาดูภาพที่แตกต่างกัน ประเทศอย่างนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์กทำอะไรถูกต้อง และทำไมบางแห่ง เช่น สหราชอาณาจักร ถึงเผชิญความยากลำบาก คำตอบไม่ได้อยู่ที่การแพทย์เท่านั้น แต่ยังอยู่ในวิธีที่สังคมถูกจัดระเบียบ
ที่นอร์เวย์ อายุขัยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม ปี และตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากปี สองพันสิบเอ็ด เคล็ดลับของพวกเขาคืออะไร ประการแรก พวกเขามีระบบสาธารณสุขที่แข็งแกร่ง ซึ่งรับประกันว่าทุกคน ไม่ว่าจะรวยหรือจน จะได้รับการดูแลที่ดี ประการที่สอง รัฐบาลนอร์เวย์ลงทุนอย่างมากในโปรแกรมป้องกันโรค ตัวอย่างเช่น พวกเขาจัดแคมเปญส่งเสริมให้ประชาชนกินปลาที่อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม และลดการบริโภคเนื้อแดง พวกเขายังสร้างทางเดินและทางจักรยานทั่วเมือง ทำให้การเคลื่อนไหวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ผลลัพธ์คืออัตราการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดในนอร์เวย์ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ มาก
สวีเดนก็เป็นตัวอย่างที่ดีเช่นกัน พวกเขาไม่เพียงมุ่งเน้นที่การแพทย์ แต่ยังให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านสุขภาพตั้งแต่เด็กในโรงเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และเข้าใจความสำคัญของการออกกำลังกาย บริษัทในสวีเดนบางแห่งถึงขั้นส่งเสริมให้พนักงานหยุดพักเพื่อเดินหรือฝึกโยคะ ซึ่งช่วยลดความเครียดและเพิ่มประสิทธิภาพ ความพยายามเหล่านี้ช่วยให้สวีเดนรักษาอัตราการเพิ่มอายุขัยได้ แม้ว่าหลายประเทศจะชะลอตัวลง
ในทางตรงกันข้ามที่สหราชอาณาจักร เรื่องราวแตกต่างออกไป อายุขัยเฉลี่ยที่นี่เพิ่มขึ้นช้ามาก และในบางกลุ่มประชากรถึงขั้นลดลง สาเหตุคือการรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ด้วยความนิยมของอาหารจานด่วนและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล กำลังก่อให้เกิดวิกฤตโรคอ้วน จากงานวิจัย ผู้ใหญ่ในสหราชอาณาจักรเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ นอกจากนี้ระบบสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากงบประมาณและกำลังคนที่ขาดแคลน ทำให้การป้องกันโรคไม่ได้รับความสำคัญ การระบาดของโควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้เห็นข้อบกพร่องเหล่านี้ชัดเจนขึ้น แต่ปัญหาอย่างโรคอ้วนและโรคหัวใจมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อะไรที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างประเทศเหล่านี้ นั่นคือนโยบายสาธารณะในนอร์เวย์และสวีเดน รัฐบาลไม่เพียงส่งเสริม แต่ยังสร้างเงื่อนไขให้ประชาชนมีชีวิตที่สุขภาพดี ในขณะที่ในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่า ขาดนโยบายที่เข้มแข็งในการจำกัดอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือส่งเสริมการเคลื่อนไหว นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับเราทุกคน การมีชีวิตยืนยาวไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบส่วนบุคคล แต่ยังต้องการการสนับสนุนจากสังคมด้วย
คุณคิดว่าประเทศของคุณกำลังทำอะไรดีเพื่อช่วยให้ประชาชนมีอายุยืนยาวขึ้น หรือถ้าคุณเป็นผู้นำ คุณจะเปลี่ยนนโยบายอะไรเพื่อปรับปรุงสุขภาพของชุมชน ลองแชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์ เราอยากได้ยินแนวคิดที่ไม่เหมือนใครจากคุณ
เครื่องมือเทคโนโลยี อาวุธลับเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ตอนนี้มาพูดถึงสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ เทคโนโลยีในยุคดิจิทัล คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เพื่อติดตามและปรับปรุงสุขภาพ มีเครื่องมือและแอปพลิเคชันมากมายอยู่ในมือคุณ ช่วยให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้น และอาจยืดอายุขัยได้ จากบทเรียนของประเทศชั้นนำอย่างนอร์เวย์และสวีเดน ที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนวิถีชีวิตที่สุขภาพดี เราจะแนะนำเครื่องมือ สาม ประเภทที่คุณสามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันนี้
เครื่องมือที่ หนึ่ง แอปพลิเคชันติดตามโภชนาการ คุณรู้หรือไม่ว่าคุณกินแคลอรี่ หรือสารอาหารมากแค่ไหนในแต่ละวัน แอปอย่าง MyFitnessPal หรือ Yazio ช่วยให้คุณบันทึกทุกสิ่งที่คุณกิน ตั้งแต่แซนด์วิชไปจนถึงชามโฟ แอปเหล่านี้จะวิเคราะห์แคลอรี่ โปรตีน ไขมัน และเตือนถ้าคุณกินน้ำตาลมากเกินไป งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าคนที่ใช้แอปโภชนาการมีโอกาสรักษาน้ำหนักที่เหมาะสมได้มากกว่าคนที่ไม่ใช้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เคล็ดลับเล็กๆ ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่น ลด หนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อวัน และแอปจะช่วยคุณติดตามความคืบหน้า
เครื่องมือที่ สอง อุปกรณ์สวมใส่ติดตามการเคลื่อนไหว นาฬิกาอัจฉริยะ หรือสายรัดข้อมืออย่าง Fitbit Apple Watch หรือ Xiaomi Band ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแฟชั่น พวกมันนับจำนวนก้าว วัดอัตราการเต้นของหัวใจ และเตือนให้คุณลุกขึ้นถ้านั่งนานเกินไป ในเดนมาร์ก โปรแกรมสาธารณสุขหลายแห่งสนับสนุนให้ประชาชนใช้อุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อให้ถึงเป้าหมาย หนึ่งหมื่น ก้าวต่อวัน ถ้าคุณยังไม่พร้อมซื้ออุปกรณ์สวมใส่ ลองใช้แอปฟรีอย่าง Google Fit แค่พกโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าก็ติดตามการเคลื่อนไหวได้แล้ว เคล็ดลับคือตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น เพิ่ม หนึ่งพัน ก้าวต่อสัปดาห์ และค่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น
เครื่องมือที่ สาม แอปพลิเคชันจัดการความเครียด ความเครียดคือศัตรูตัวใหญ่ของอายุขัย แต่โชคดีที่เทคโนโลยีมีทางออกแอปอย่าง Headspace หรือ Calm มีบทฝึกสมาธิสั้นๆ ตั้งแต่ ห้าถึงสิบ นาที ช่วยให้คุณผ่อนคลายและนอนหลับดีขึ้น ในสวีเดน บริษัทหลายแห่งถึงขั้นรวมแอปเหล่านี้เข้ากับโปรแกรมดูแลพนักงาน ถ้าคุณเพิ่งเริ่ม ลองฝึกหายใจลึกๆ สอง นาทีทุกเช้า แอปเหล่านี้มักมีเวอร์ชันทดลองใช้ฟรี คุณจึงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
เครื่องมือเหล่านี้ไม่เพียงใช้งานง่าย แต่ยังช่วยเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ให้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สิ่งสำคัญคือเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับวิถีชีวิตของคุณและใช้อย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณเห็นจำนวนก้าวเพิ่มขึ้น น้ำหนักลดลง หรือนอนหลับดีขึ้น นั่นคือแรงจูงใจให้คุณทำต่อไป คุณพร้อมที่จะลองใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงสุขภาพแล้วหรือยัง เราขอท้าให้คุณดาวน์โหลดแอปอย่าง MyFitnessPal Google Fit หรือ Calm และลองใช้สัก สาม วัน ลองแชร์ในคอมเมนต์ว่าเลือกเครื่องมือไหน และรู้สึกอย่างไรหลังจากลอง ใครจะรู้ คุณอาจค้นพบเคล็ดลับการมีชีวิตที่สุขภาพดีที่คุณไม่เคยคิดถึง
เราได้สำรวจการเดินทางของอายุขัยของมนุษยชาติร่วมกัน ตั้งแต่ก้าวหน้าครั้งใหญ่ไปจนถึงอุปสรรคในปัจจุบัน และบทเรียนจากประเทศชั้นนำ ที่สำคัญกว่านั้น เราได้ตระหนักว่าการมีชีวิตยืนยาวไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม แต่เป็นผลจากทางเลือกในแต่ละวันและการสนับสนุนจากเทคโนโลยี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถเริ่มต้นวันนี้เพื่อมีชีวิตที่สุขภาพดีและมีความสุขมากขึ้น
ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดปุ่มไลค์เพื่อสนับสนุนให้ฉันสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าต่อไป อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนและครอบครัว เพราะสุขภาพคือของขวัญที่เราสามารถแบ่งปันได้ ลองคอมเมนต์แชร์นิสัยที่ดีต่อสุขภาพของคุณ หรือไอเดียเพื่อการมีชีวิตยืนยาวขึ้น และถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิก โปรดกดปุ่มสมัคร และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ร่วมกัน เราจะสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดี มีชีวิตยืนยาว และมีชีวิตที่สมบูรณ์